เอาตอนนี้นะครับ เจ้ารถเกี่ยวนะครับกำลังเดินไปเกี่ยวด้านในครับ เนื่องจากที่เข้าไปไม่ได้ครับรถหัวลาก ติดต้นไม้ครับอุปสรรคข้างหน้านะครับ ดูครับ กิ่งไม้ต้นสักเยอะแยะครับ รถเกี่ยวจำเป็นต้องเดินเข้าไปครับผม นี่ครับค่อนข้างเดินค่อนข้างไกลนะครับ ยังไม่ถึงนาเลยครับ ถึงแล้วครับ ครับตรงนี้ครับนาตรงนี้ รถหัวลากนะครับ ตามเข้ามาเป็นรถตัวเปล่านะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งอุ้มนะครับ สำหรับรถเกี่ยวนะครับ กำลังติดตั้งอุ้ม ตรงนี้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปั่นนะครับ ปั่นเฟืองออกนะครับ ด้านในนี่นะครับ อันนี้สายพานนะครับ สายพาน ระบบสายพานนะครับ ปั่น อันนี้ตัวตะแกรงจะมีตัวตะแกรงด้านในนะครับ อันนี้ระบบไฮดรอลิกนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับอุ้มพร้อมจะลงเกี่ยวครับผม วันนี้มาเกี่ยวข้าว61นะครับ เรากข61นี่เลยครับท้องฟ้ากำลังสวยๆเลยครับ วันนี้ อาจจะครึ้มบ้างนะครับ แต่ก็ยังมีแดดนะครับ มีแดดออกแล้วก็ครึ้มนะครับ ถือว่าไม่น่าจะตกนะครับฝนวันนี้ อันนี้ปัญหาอะไรครับเนี่ย
ฟางมันติดตะแกรง
ฟางติดตะแกรงนะครับ ไอ้ตะแกรงด้านในนะครับ อันนี้นะครับเรามาดูด้านหน้านะครับ
รอไอ้คำว่าเดี๋ยวไปซื้อใส่ใหม่อ่ะเฮีย
อันนี้เป็นตัวกวักข้าวนะครับ
บอกว่าทำ
เป็นตะแกรงกวักข้าว
ใส่ ได้ใส่ก่อน เดี๋ยวมันทำให้เครื่องนั้นนะมึง
อันนี้ครับตัวดูด ตะแกรงกวักนะครับ
บอกว่า ปอดแม่งยันคอนู่นน่ะ
หลังจากเช็ค นะครับระบบต่างๆเสร็จแล้วนะครับก็เตรียมตัวลงนะครับ ตอนนี้ไล่นะครับไล่ลมไล่ ระบบสักพักหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้เตรียมตัวลงแล้ว นี่นะครับเกี่ยวแล้วครับเกี่ยวแล้ว ลงแล้วนะครับตอนนี้ ไล่เก็บข้างๆก่อนนะครับ พื้นที่นาตรงนี้ก็ประมาณ20ไร่นะครับ เป็นข้าวนะครับกข61นะครับ เป็นนาโคกนะครับไม่ค่อยจะมีน้ำนะครับ ดีแล้วครับที่ยังมีเมล็ดนะครับ เจ้าของเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ต้องค่อยๆเกี่ยวนะครับ เพราะว่า ข้าวค่อนข้างจะห่างนะครับ ตอนนี้กำลังไล่เก็บมุมอยู่ครับ เพื่อจะได้เดินเป็นหน้าไปนะครับ อันนี้ถอยหลังนะครับ ตั้งหลัก ที่จะเกี่ยวหัวมุมฝั่งนู้นนะครับ วันนี้ท้องฟ้าเป็นใจแล้วครับ แดดออกแล้วครับ เมื่อสักครู่นี้มืดเลยครับ ฝนตกลงมาโปรยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่อง พาทำพารวยให้ด้วยนะครับ